ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านและ อส. ที่ถูกยิงระหว่างเข้าเผชิญเหตุ พร้อมเร่งทบทวนมาตรการความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ครับ นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ผู้ป่วยจิตเวชใช้อาวุธปืนแก๊ปก่อเหตุในพื้นที่บ้านหินตั้ง อำเภอจอมศรี ขออภัยครับ ตำบลจอมศรี อำเภอเชียงคาน เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเฮ็ดให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายครับ ขณะเข้าไประงับเหตุ สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บประกอบด้วยนายศักดิ์ ดวงศรี ผู้ใหญ่บ้านหินตั้ง หมู่ที่ 3 เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองเลย และ อสอ. ทิศ ขออภัยครับ ทินพัฒน์ สารมโน สมาชิกกองร้อย อสอ. เชียงคานที่ 5 เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลเลย ผลการตรวจเอ็กซเรย์ระบุว่าบ่ถืกจุดสำคัญ แพทย์เตรียมผ่าตัดเอากระสุนออก ขณะนี้อาการปลอดภัยและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ
โดยโอกาสนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็ได้สอบถามอาการนะคะ รับฟังรายงานจากทีมแพทย์ แพทย์ก็ยืนยันนะคะว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองปลอดภัย พ้นขีดอันตราย ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ถูกยิงห้าจุด แต่ว่าบ่มีอันตรายต่ออวัยวะสำคัญ เตรียมผ่าตัดนำหัวกระสุนออก และคาดว่าสิสามารถกลับบ้านได้ภายในมื้อถึงสองมื้อ ส่วนเจ้าหน้าที่ อส. ที่ถูกยิงนะคะ อยู่ที่บริเวณผิวหนังใกล้ปอด แผลบ่ทะลุถึงปอดค่ะ เพิ่นก็ได้รับการผ่าตัดทำความสะอาดแผลแล้ว ตอนนี้อาการดีขึ้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็ได้กล่าวให้กำลังใจ และชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกนาย ที่ทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ พร้อมกับย้ำให้โรงพยาบาลดูแลรักษาผู้บาดเจ็บอย่างใกล้ชิด และก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกในด้านการรักษาอย่างเต็มที่ค่ะ